เรื่องของ Nutrigenomics นะครับหรือเรียกว่าโภชนพันธุศาสตร์นะครับก็คือเป็นความสัมพันธ์ของพันธุกรรมของมนุษย์นะครับกับอาหารที่เราบริโภคประจำวันนะครับแล้วถ้ามีความสัมพันธ์กับอาหารที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยเราสามารถย่อยหรือว่ามีปฏิกิริยาย่อยอาหารต่างๆที่เราบริโภคเข้าไปได้หรือไม่ แต่ถ้าเราบริโภคไปนานๆนะครับอาหารอาจจะมีผลต่อการแสดงออกทางพันธุกรรมของเราได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องของพันธุวิศวกรรมเนี่ยนะครับเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตมนุษย์มากขึ้นนะครับเป็นความล้ำยุคของวิทยาศาสตร์นะครับที่มาเกี่ยวข้องกับอาหารซึ่ง ปัจจุบันนะครับในโลกปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะรับรู้รับทราบถึงรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ของเราได้แล้วนะครับ
การที่เรารู้ Nutrigenomics เนี่ยจะช่วยให้เราวางแผนการใช้ชีวิตได้ดีขึ้นเนาะบางคนอาจจะ เหมาะหรือไม่เหมาะกับอาหารบางอย่าง การใช้ชีวิตถ้าสมมุติว่าเราสามารถ เลือกในสิ่งที่เหมาะกับ ตัวเรานะคะว่าเหมาะกับตัวเราคือหมายถึงเหมาะกับพันธุศาสตร์ของเรา genetics ของตัวเราได้เนี่ยก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ปัญหาที่จะตามมาในภายหลังเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ ก็จะลดลง เพราะว่าเราเลือกในสิ่งที่เหมาะกับเรา GSTM1 เนี่ยมันเป็นชื่อของยีนตัวหนึ่งนะคะที่มันทำให้เป็นการควบคุมการสร้างเอนไซม์ชื่อว่า GST นะคะ GST เนี่ย กลูตาไทโอน S-transferase นะคะในกลุ่มนี้มันมีเอนไซม์หลายตัว ต้องบอกว่ามันมีเอนไซม์หลายตัว แต่ตัวที่เราตรวจเนี่ยชื่อว่า M1 นะคะเป็นอยู่ในกลุ่มของ GST ตัวนี้มันเป็นเอนไซม์ที่จะใช้ในการร่างกายเราเนี่ยจะใช้ในการช่วยกำจัดสารพิษ สารพิษจากไหนสารพิษจากอาหาร GST ตัวนี้มันจะเข้าไปจับกับสารที่เกิดจากกระบวนการปิ้งย่างพวกนี้นะคะแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยขับออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้น ทีนี้ถ้าสมมติว่าตรวจแล้วปรากฏว่า เราไม่มียีนตัวนี้เราจะทำยังไงนะคะก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ และมีการปรับเปลี่ยนค่ะนะเราต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่างที่เราจะได้รับสารพิษเข้าไป ร่างกายเรามีกระบวนการที่จะกำจัดสารพิษออกไปอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเรา รับสารพิษนั้นน้อยลง การกำจัดสารร่างกายก็จะไม่หนักจนเกินไปถูกไหมคะก็จะไม่เกิดการสะสม บางคนถ้าหากว่าเคยใช้ชีวิตแบบเสี่ยงโลดโผนอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง ปรับนิดนึงหันมาใส่ใจมากขึ้น มีไปตรวจสุขภาพประจำปีบ่อยขึ้นอย่างนี้ค่ะก็จะช่วยได้
ใช้ Nutrigenomics หรือใช้เรื่องของ Genomic Health ไปทำอะไร ก็จะเป็นเรื่องของการทำให้ อายุยืนนะคะ การทำให้อยู่แบบยังนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ มันก็จะไป drive นะคะ ให้เกิด business ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิธีการใหม่ๆเนาะในการไปจัดการกับเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องถัดมานะคะ มันก็เป็นเรื่องของไป drive ในเรื่องของการป้องกันนะคะ เป็นเรื่องของ health และ wellness ในส่วนของการป้องกันมากกว่าที่จะรักษา การที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ longevity มันต้องทำให้มันเป็นระบบนะคะ มันก็ต้องคิดถึงคนในทุกเลนส์ของช่วงอายุ นะคะ เด็กเนาะในวัยที่เขาจะเติบโตและอีก 30-40 ปีเขาจะเป็นกำลังสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ longevity มันต้องคิดถึงเขานะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ สุขยังไงสุขสมดุลสุขยังไงสุขสมบูรณ์เพราะว่าทำให้คนเหล่านี้ได้ถูกพัฒนาศักยภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของการ wellness เนี่ยไปพัฒนาศักยภาพเขาเนาะแล้วทีเนี้ยพอเราใส่เรื่องของ Nutrigenomics เข้าไป เชื่อว่าคนกลุ่มนี้จะตื่นตัวแน่นอนนะคะในการที่อะไรคะจะใช้องค์ความรู้นี้เนาะ ไปดูแลนะคะไปดูแลจัดการกับความสุขในชีวิตเพื่ออายุยืนยาวตรงนี้ค่ะ
ในวันที่ millennial ไทยนะฮะจะต้องเติบโตไปกลายเป็นผู้สูงวัยของประเทศนี้นะครับสิ่งที่เขาเริ่มสนใจก็คือเขาจะเริ่มปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองเรียกได้ว่า ปรับก่อนป่วยและเขาก็อยากจะรวยก่อนตายนะครับ สองเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันที่ทำให้คนผลิตอาหารหรือในธุรกิจอาหารต้องเริ่มให้ความสนใจนะครับนั่นก็คืออาหารเพื่อการชะลอวัยนะครับ การที่จะมีชีวิตสุขสมดุลเกิด well-being ได้เนี่ยนะครับไออาหารที่จะช่วยทำให้ทั้งกายใจจิตหรือจิตวิญญาณเขาเนี่ยมีความสมดุลที่สุดนะฮะจะมีบทบาทอย่างมากเลยนะครับการกินอาหารชะลอวัยเนี่ยนะครับจะเป็นอีกหนึ่งความหมายใหม่นะฮะคนที่ผลิตอาหารเนี่ยจะต้องเริ่มตั้งคำถามแล้วนะครับว่าอาหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะจะต้องสร้างสุขภาวะที่ดีหรือสุขภาพที่ดีนะฮะเพราะเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ longevity economy นะครับเราจะต้องพูดถึงเรื่องของความรับผิดชอบนะฮะหรือ responsibility นะฮะที่ทุกคนจะต้องมารับผิดชอบนะครับในอนาคตมากขึ้นผลพวงที่เกิดขึ้นจากผู้บริโภคนะฮะที่มีวิธีคิดแล้วก็มีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
สิ่งหลักๆที่จะสามารถที่จะทำให้เกิด longevity economy เนาะหรือเศรษฐกิจอายุวัฒน์ได้เนี่ยนะครับคือมิติของทางเรื่องสังคม นะครับมิติทางด้านสังคมเป็นมิติหนึ่งที่ จะทำให้ ชีวิตและความเป็นอยู่นะครับของคนในชุมชนหรือ wellness community ที่เราพูดถึงเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีความสมดุลที่ดีนะครับแต่สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ในการที่จะพัฒนาสู่ wellness destination อย่างเต็มรูปแบบคือการนำเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในเชิงการแพทย์ที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เทคโนโลยีในเชิงของการสื่อสารนะครับในรูปแบบต่างๆที่สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมการท่องเที่ยวในรูปแบบ wellness เดิมที่มีอยู่ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ชุมชนแต่ละชุมชนสามารถที่จะผลักดันตัวเองให้ยืนหยัดท่ามกลางการแข่งขันที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน
ทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าเอกชนและทางภาครัฐเนี่ยก็ต้องหาเข้าหากันเอกชนจะ drive ได้ก็ต้องมีทางภาครัฐ support เรามี longevity economy เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญที่มันต้องมี linkage มีห่วงโซ่ที่ไปถึงต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพราะถ้าเกิดเราเข้าใจใช่ไหมคะต้นน้ำก็ต้องเลิกใช้ chemical less chemical และเราเอามาประกอบเป็นอาหารพอมาประกอบเป็นอาหารปุ๊บตัวนี้จะส่งเสริมเรื่อง Nutrigenomics ได้ดีทีเดียวนะคะ